คู่ดำเนินการหรือคู่คิดหรือคู่ปฏิบัติกันนั้น หรือของกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยต้องต่างฝ่ายต้องเข้าใจกันให้ได้ ต้องให้ชาวบ้านเขาเข้าใจเราด้วย ไม่มีก็ต้องพัฒนาช่องทางมา จะใช้สื่อแบบไหนอะไรต่ออะไรต้องคิดต้องตรองมาแล้ว เวลาสั้นๆนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียดลงไม่ได้แล้ว จะผ่านโรงเรียนจะผ่านครูจะผ่านระบบการศึกษาจะผ่านกรมประชาสัมพันธ์ จะผ่านสื่อแบบต่างๆทีนี้มีมากมายก่ายกองแล้วแต่เทคนิคการใช้จะเป็นยังไงแต่หมายความเขามีอะไรแจ้ง กลับมาติดต่อเราได้ประสานงานเราได้ เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวนี่สติประจำเลยรับฟังความเห็นคนอื่นนะ แล้วเคารพเลยนะเหมือนเลย ตอนแรกๆผมถูกบังคับเลยนะ พอจะบอกพวกด็อกเตอร์เนี่ยชอบนึกว่าตัวเองรู้ จะไปสอนคนนู้นคนนี้ ไม่เอา ให้เป็นเอาชาวบ้านเป็นครู เนี่ยบทเรียนบทแรกๆของผมเลยเอาชาวบ้านเป็นครู แล้วเราที่เรียนนอกเราไม่รู้อะไร เราก็รู้แต่เมืองนอกรู้เขา เนี่ยพอเรียนจบสูงๆรู้เขาเท่านั้นเลยนะคือรู้ต่างประเทศเป็นยังไงแต่ว่าถามอะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองรู้ยังไงฮะ พวกด็อกทั้งหลายอ่ะ <laughs> ขออภัยกระเทือนไปทั่ว ตัวผมด้วยนะ <laughs> ผมไปเรียนตั้งแต่อายุ12เรียนอยู่เมืองนอกหมดเลยรู้หมดเลย ทวีปนั้นทวีปบ้านเราไม่รู้ มันเรียนรู้ตอนหลังที่ผมโชคดีเดินตามพระเจ้าอยู่หัว30 กว่าปี แล้วก็ได้รู้เลยว่าตัวเองมีจุดบอดคือไม่รู้จักประเทศตัวเองพระเจ้าอยู่หัวที่ก่อนเสด็จไปที่ไหนนี่โอ้โหท่านตรวจสอบนะแผนที่แผนเรื่องประวัติศาสตร์อะไรอะไรรวบรวมข้อมูลเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เวลาทำอะไรนั้นขอให้แม่นในเรื่องข้อมูลข่าวสารต้องอะไรอะไรต่างๆนะครับ ท่านศึกษาข้อมูลอะไรอะไรต่างๆถ่ายรูปไว้และต้องเสด็จไปเห็นเอง ท่านบอกไม่อะไม่เห็นของจริงไม่มีความรู้สึก แล้วต้องมีฟีลลิ่งต้องเข้าไปสัมผัสต้องไปอะไรเพราะฉะนั้นเป็นการอธิบายทำไม8 เดือนท่านถึงออกอยู่ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพแค่4 เดือนแล้วก็ไปอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวงานพระราชพิธีอะไรเหนื่อยตลอดว่างั้นนะ เพราะฉะนั้นท่านก็ทำให้แล้วก็เหลือเราจะต้องเรียนแบบท่านนะ อย่าใจร้อนค่อยๆทำไป นะครับลองที่จับประเด็นให้ได้ซะก่อนจับปัญหาให้ได้ซะก่อน แล้วจุดมุ่งมีอยู่งั้นปั๊บอย่าเปลี่ยนจุดมุ่งแต่ค่อยๆไปค่อยๆไป นะครับอย่าใจร้อนไป